พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านศรัทธาทุกท่านครับ ขอย้ำเตือนตัวผมเองและพี่น้องทุกท่าน ให้เรานั้นมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง เพราะความยำเกรงนั้นจะเป็นเสบียงที่ดีที่สุดสำหรับพวกเรา ทั้งในดุนยาและในอาคิเราะห์ ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านศรัทธาทุกท่านครับ ท่านทั้งหลายพึงทราบเถิดว่า หลักความเชื่อเตาฮีดการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น คือรากฐานของศาสนาอิสลาม และเป็นสิ่งแรกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบัญชาแก่บ่าวของพระองค์ และพระองค์ได้ชี้แจงไว้ว่าแท้จริงแล้ว พระองค์ได้สร้างบ่าวทั้งหลายมาเพื่อให้มีเตาฮีดต่อพระองค์ อันที่พระองค์ได้บอกในอายะกุรอานครับว่า วะมาคอลักตุนจินนะวัลอินซ์อิลลาลิยะบุดูน และอัลลอฮ์ไม่ได้สร้างจินและมนุษย์มาเพื่ออื่นใด เว้นแต่ให้เคารพภักดีต่อพระองค์เท่านั้น ในอีกอายะหนึ่งพระองค์ได้บอกว่า ยาอัยยูฮันนัส ยาอัยยูฮันนัสวะบุดูร็อบบะกุมุลลซีคอละกะกุม วัลลซีนะมินกับลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูน โอมนุษย์ทั้งหลาย จงเคารพภักดีพระผู้อภิบาลของเจ้า ผู้ทรงสร้างพวกเจ้า และบรรดาผู้ที่อยู่ก่อนหน้าพวกเจ้า เพื่อที่ว่าพวกเจ้าจะได้ยำเกรง และด้วยหลักการนี้เองครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้ส่งบรรดารอซูล และประทานคัมภีร์ต่างๆลงมา อันที่พระองค์ได้บอกในอายะกุรอานครับว่า วะมาอัรซัลนามินกับลิกะมิรรอซูลินอิลลานูฮีอิลัยอันนะฮูลาอิลาฮะอิลลาอิลลาอันนะฮูลาอิลาฮะอิลลาอะนะฟะบุดุน พระองค์ได้บอกในอายะกุรอานครับว่า และพระองค์ไม่ได้ส่งศาสนทูตคนใดมาก่อนหน้าเจ้า เว้นแต่เราได้วะฮีแก่เขาว่า แท้จริงแล้วไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์ ดังนั้นพวกเจ้าจงเคารพภักดีต่อข้าเถิด และในอีกอายะหนึ่งพระองค์ได้ตรัสว่า วะละกอดบะอัสนาฟีกุลลิอุมมะตินรอซูลันอันยะบุดุลลอฮะวะญตะนิบุตตอฆูต ฟะมินฮุมมันฮะดัลลอฮ์วะมินฮุมมันฮักกัตอะลัยฮิดดอลาละห์ พระองค์ได้บอกว่าและแน่นอน เราได้แต่งตั้งศาสนทูตในทุกๆประชาชาติ โดยบัญชาว่า พวกเจ้าจงเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ และจงหลีกห่างจากบรรดาตอฆูต ดังนั้นในหมู่ของพวกเขามีผู้ที่อัลลอฮ์ทรงชี้นำและในหมู่ของพวกเขามีผู้ที่ความหลงผิดสมควรแก่พวกเขาแล้ว ดังนั้นครับ บรรดารอซูลทุกท่านจึงกล่าวกับประชาชาติของตนเป็นอันดับแรกว่า ยาเกามิอบุดุลลอฮะมาละกุมมินอิลาฮิลฆอยรุ โอชนชาติเอ๋ย จงเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์เถิด พวกเจ้าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์ ดังนั้นบรรดารอซูลจึงเริ่มต้นการเรียกร้องของพวกเขาด้วยกับการเชิญชวนสู่อัตเตาฮีด และบรรดาผู้ที่เรียกร้องสู่อิสลามจากบรรดานักปราชญ์ในประชาชาตินี้ก็ได้ดำเนินตามแนวทางของบรรดารอซูล พวกเขาจึงเรียกร้องผู้คนสู่อัตเตาฮีด ชี้แจงให้ผู้คนเข้าใจ อธิบายและสอนเตาฮีดแก่ผู้คน เนื่องจากความสำคัญของมันและมันยังเป็นเสาหลักแรกของอิสลาม ดังที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวครับว่า อิสลามคือการปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ และมุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์ และการดำรงละหมาดการจ่ายซะกาตการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนและการทำฮัจญ์ณบัยตุลลอฮ์หากมีความสามารถ และการกล่าวคำปฏิญาณทั้งสองนั้นเป็นรูกลแรกจากเสาหลักของอิสลาม และท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้พำนักอยู่ในนครมักกะฮ์ก่อนการอพยพเป็นระยะเวลาสิบสามปี โดยเรียกร้องผู้คนให้ไปสู่เตาฮีดเรียกร้องพวกเขาให้มีความเป็นหนึ่งในเอกภาพและให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงองค์เดียว ก่อนที่จะมีการบัญญัติฟัดดูอื่นๆไม่ว่าจะเป็นการละหมาดหรือการอิบาดะห์อื่นๆครั้นเมื่อท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะส่งท่านมุอาซบินญะบัลไปยังเมืองเยเมนท่านรอซูลได้บอกกับท่านมุอาซว่า อินนะกะตะตีกอมันมินอาลิลกิตาบ ฟัลยะกุลอวัลมาตะดอูฮุมอิลัยฮิชะฮาดะตะอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ฟะอินฮุมอะญาบูฟะอินฮุมอะญาบูกะลิซาลิก ฟะลัมฮุมอันนัลลอฮะอิฟตรดอะลัยฮิมคอมซะศอลาวาตินฟินยอมินวะไลละฮ์ ฟะอินฮุมอะญาบูกะลิซาลิกฟะอะลิมอันนัลลอฮะอิฟตรดอะลัยฮิมศอดะกะตันตุคซุมินอักนิยาอิฮิมวะตุรัดดุอะลาฟุกรออิฮิม เมื่อท่านรอซูลจะส่งท่านมุอาซไปยังเมืองเยเมนท่านรอซูลได้กล่าวท่านมุอาซว่า แท้จริง ท่านกำลังจะไปยังกลุ่มชนหนึ่งที่เป็นชาวคัมภีร์ ดังนั้น สิ่งแรกที่เจ้าจงเรียกร้องพวกเขาคือการปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์และมุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของพระองค์ หากพวกเขาตอบรับเจ้าในเรื่องดังกล่าวแล้วจงแจ้งแก่พวกเขาว่า อัลลอฮ์ทรงบัญญัติการละหมาดห้าเวลาแก่พวกเขาทั้งในกลางวันและกลางคืน และหากเขาตอบรับเจ้าในเรื่องดังกล่าวแล้วก็จงแจ้งแก่พวกเขาว่าอัลลอฮ์ทรงบัญญัติการทำทานที่จะถูกเก็บจากคนรวยของพวกเขา และถูกมอบคืนจากคนจนของพวกเขา จากหลักฐานเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่ชี้ให้เราเห็นว่า ตราบใดที่เตาฮีดไม่ได้ถูกทำให้ถูกต้อง ก็จะไม่มีประโยชน์ใดๆในการงานอื่นๆที่เหลืออยู่ไม่ว่ามันจะมีมากมายแค่ไหนก็ตาม เพราะทุกสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นบนหลักฐานที่ไม่มั่นคงบนหลักบนรากที่ไม่มั่นคงแน่นอนครับมันย่อมพังทลาย ด้วยเหตุนี้เองบรรดานักปราชญ์ที่ยึดมั่นในแนวทางสลัฟและเรียกร้องสู่อิสลามอย่างบริสุทธิ์ใจ จึงให้ความสำคัญกับหลักความเชื่อโดยการเรียกร้องการสอนการดูแลเอาใจใส่ต่อหลักความเชื่อนี้ก่อนสิ่งอื่นใด ดังนั้นการเรียกร้องใดๆครับที่ไม่ได้ตั้งอยู่บนหลักความเชื่อแห่งอัตเตาฮีดและไม่ได้ให้ความสำคัญกับมัน ก็เป็นการเรียกร้องที่เป็นโมฆะเป็นการเรียกร้องที่เป็นสิ่งที่ล้มเหลว เพราะมันตั้งอยู่บนสิ่งที่ไม่มีรากฐานและแท้จริงแล้วมันอาจจะมีจุดประสงค์อื่นๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ดียิ่ง ดังนั้นครับ จำเป็นที่เราจะต้องให้ความสำคัญกับหลักความเชื่อด้วยการสอนการให้ความรู้แก่ผู้คนในมัสยิดในโรงเรียนในวงสนทนาและในสื่อต่างๆเพื่อให้มันฝังรากลึกและชัดเจน และเพื่อให้ผู้คนเข้าใจถึงสถานะและความสำคัญของมัน และไม่ใช่เป้าหมายเลยการที่มนุษย์จะทำทำการเคารพอิบาดะห์อย่างขยันหมั่นเพียร โดยที่เขาไม่รู้จักเตาฮีดและไม่ให้การเคารพภักดีเป็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างบริสุทธิ์ใจ และสิ่งที่บ่อนทำลายหลักความเชื่อที่สุดก็คือชิริก ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้เราพ้นจากเรื่องดังกล่าว พระองค์ได้บอกในอายะห์กุรอานครับว่า วะละกอดอูฮิยะอิลัยกะวะอิลัลลซีนะมินกับลิกะละอินอัชรักตะละยะฮบะตันนะอะมัลุกวะละตะกูนันนะมินัลคอซิรีน และแน่นอน ได้มีวะฮีมายังเจ้า และยังบรรดาผู้ที่อยู่ก่อนหน้าพวกเจ้าว่า หากพวกเจ้าตั้งภาคี แน่นอนการงานของพวกเจ้าจะไร้ผล และแน่นอนพวกเจ้าจะอยู่ในผู้ที่ขาดทุน ในอีกอายะหนึ่งพระองค์ได้บอกว่า วะลาอัชรกูละฮะบิตออันฮุมมากานูยะมะลูน และหากพวกเขาตั้งภาคี แน่นอนสิ่งที่พวกเขากระทำกันจะมาลายไปจากพวกเขา และหลักความเชื่อนั้นมีอยู่หกเสาหลักหรือหกรากฐานด้วยกัน ซึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวครับว่า คือการที่เจ้านั้นศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ต่อบรรดามาลาอิกะฮ์ของพระองค์ ต่อบรรดาคัมภีร์ของพระองค์ต่อบรรดาศาสนทูตของพระองค์และต่อวันแห่งการอวสาน และการศรัทธาต่อการกำหนดสภาวะทั้งดีและชั่วของพระองค์ และสิ่งแรกครับที่จะบ่อนทำลายหลักความเชื่อที่สุดคือชิริก ไม่ว่ามันจะเป็นการทำให้การงานเป็นโมฆะหากมันเป็นชิริกใหญ่ หรือทำให้การงานที่มีนั้นบกพร่องหากมันเป็นชิริกเล็ก ดังนั้นครับชิริกใหญ่คือการที่เรานั้นเคารพภักดีสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ด้วยรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งของการอิบาดะห์ ไม่ว่าจะเป็นการวิงวอนการเชือดพีการบนบานและแม้กระทั่งการนอบน้อมและรูปแบบอื่นของการอิบาดะห์ ดังนั้น การอิบาดะห์ใดก็ตามที่ถูกมอบให้กับสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์มันคือการตั้งภาคีไม่ว่าจะเป็นการมอบให้แก่บรรดานบีบรรดามาลาอิกะห์บรรดารอซูลหรือบรรดาซอลิฮีนบรรดาคนดีๆก็ตาม มันคือการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ผู้ทรงเกรียงไกร ซึ่งการงานใดก็ตามครับที่มีชิริกอยู่ด้วยมันจะเป็นโมฆะ และการงานของผู้ที่ตั้งภาคีนั้นจะไม่ถูกตอบรับแม้ว่าเขานั้นจะเคารพภักดีต่ออัลลอฮ์ทั้งกลางวันกลางคืนก็ตามตราบใดที่เขานั้นปะปนการอิบาดะห์ของเขาด้วยการตั้งภาคี พระองค์ได้บอกในอายะกุรอานครับว่าอัลลซีนะอามานูวะลัมยัลบิซูอีมานะฮุมบิซุล บรรดาผู้ที่ศรัทธาและไม่ได้ปะปนการศรัทธาของพวกเขาด้วยการอาธรรมหมายถึงการทำชิริก อุลาอิกะละฮุมุลอัมวะฮุมมุฮตะดูน ชนเหล่านั้นแหละคือผู้ที่ได้รับความปลอดภัยและพวกเขาคือผู้ที่ได้รับทางนำและชิริกเล็กนั้นครับบางทีมนุษย์อาจจะรอดพ้นจากชิริกใหญ่เราอาจจะเกลียดมันห่างไกลจากมันแต่ชิริกเล็กมีน้อยคนนักที่จะระมัดระวังและรู้จักมัน ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวครับว่า อัชชิรกุฟีฮาซิฮิลอุมมะฮ์อัคฟามินดะบีบินนัมอัสซาดาวะอะลาซะฟาติสซาดาฟีซุลมะติลไล ท่านรอซูลได้บอกครับว่าการตั้งภาคีในประชาชาตินี้มันซ่อนเร้นยิ่งกว่าการคืบคลานของมดดำบนก้อนหินสีดำในความมืดมิดของยามค่ำคืนและดังกล่าวนี้คือชิริกเล็ก และสิ่งที่อันตรายที่สุดของชิริกเล็กคืออะไรครับคือการโอ้อวดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้เราทุกคนนั้นรอดพ้นจากสิ่งดังกล่าวนี้ ท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับได้บอกกับ ซอฮาบะห์ของท่านว่า อัควะฟะมาอะคอฟุอะลัยกุมอัชชิรกุลอัศฆอรฟะซุอิละอันฮุฟะกอละอัรริยา ท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับบรรดาซอฮาบะห์ครับว่า สิ่งที่ฉันกลัวที่สุดสำหรับพวกเจ้าคือชิริกเล็ก จึงมีผู้ถามถึงมันท่านรอซูลก็เลยบอกว่าก็คือการโอ้อวด คือการที่คนคนหนึ่งยืนละหมาดอย่างปานีเมื่อเขารู้ว่ามีคนกำลังมองอยู่ และเช่นเดียวกันกับคนที่ทำการบริจาคทานทำซอดาเกาะห์เพื่อให้ตนเองได้รับการสรรเสริญได้รับการยกย่อง หรือสร้างโครงการการกุศลเพื่อให้ชื่อของตนเองนั้นคงอยู่ตลอดไปหรือเพื่อให้คนกล่าวขานกัน แน่นอนครับทั้งหมดนี้จะไม่เป็นประโยชน์แก่เขาเลยหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะแท้จริงแล้วอัลลอฮฺจะไม่ทรงตอบรับการงานใดๆเว้นแต่การงานนั้นต้องบริสุทธิ์ใจเพื่อพระองค์และต้องถูกถูกต้องตามแนวทางของท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ดังนั้นครับสิ่งที่บ่อนทำลายเตาฮีดมากที่สุดก็คือชิริกและสิ่งที่บ่อนทำลายและทำให้การเคารพอิบาดะห์ของเราเป็นโมฆะมากที่สุดก็คือการบิดอะห์คือการอุตริขึ้นอุตริกรรมในสิ่งที่เป็นเรื่องราวของศาสนา โดยเหตุนี้เองครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงได้กล่าวว่า และจงระวัง จากเรื่องราวที่ถูกอุตริขึ้นเพราะแท้จริงแล้วทุกสิ่งที่อุตริขึ้นนั้นคือบิดอะห์ และทุกๆบิดอะห์นั้นคือความหลงผิด และท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังได้กล่าวอีกครับว่า ผู้ใดที่กระทำการงานใดซึ่งเราไม่ได้สั่งใช้ การงานนั้นจะถูกตีกลับ หรือผู้ใดที่อุตริการงานใหม่ในศาสนาซึ่งเราไม่ได้สั่งใช้การงานนั้นก็จะถูกตีกลับหมายถึงถูกปฏิเสธ ดังนั้นครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ทรงตอบรับการงานใดๆเว้นแต่การงานนั้นต้องบริสุทธิ์ใจเพื่อพระองค์และปราศจากชิริก และต้องถูกต้องตามแนวทางท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมโดยปราศจากสิ่งที่เป็นบิดอะห์ โอ้ผู้เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์เถิด และจงเรียนรู้หลักความเชื่อของพวกท่านจงเรียนรู้เตาฮีดแม้เพียงโดยสรุปก็ตาม เพราะในหมู่มนุษย์มีบางคนที่ดูถูกเตาฮีดและกล่าวว่าผู้คนทั้งหมดเป็นมุสลิมอยู่แล้ว พวกท่านจะสอนเตาฮีดให้กับมุสลิมได้ยังไง ผู้คนเป็นมุสลิมอยู่แล้ว แต่นี่ครับเป็นความโง่เขลาของคนที่พูดเป็นความวิปริตของคนที่พูดขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้เราห่างไกลจากคนพวกนี้เพราะแน่นอนครับมุสลิมต้องศึกษาเตาฮีดเพื่อให้หลักความเชื่อของเราถูกต้องและเพื่อให้เราหลีกเลี่ยงจากสิ่งที่ทำให้มันเป็นโมฆะหรือสิ่งที่บกพร่อง อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกในอายะห์กุรอานครับว่า ยาอัยยูฮันนาสุอบุดูร็อบบะกุมุลลซีคอละกะกุมวัลลซีนะมินกับลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูน อัลลซีญะอะละละกุมุลอัรฎฟิราชะ วัสสมาอะบินาอะ วะอันซะละมินัสสมาอิมาอันฟะอัครจบิฮิมินัสสมรอติริซกันละกุมฟะลาตัจอะลูลิลลาฮิอันดาดาวะอันตุมตะละมูน อัลลอฮ์ได้บอกในอายะห์กุรอานครับว่าโอ้มนุษย์ทั้งหลาย จงเคารพภักดีพระผู้อภิบาลของพวกเจ้า ผู้ทรงสร้างพวกเจ้าจากบรรดาผู้ทรงสร้างพวกเจ้าและบรรดาผู้ที่อยู่ก่อนหน้าพวกเจ้า เพื่อที่ว่าพวกเจ้านั้นจะได้ยำเกรง ผู้ทรงทำให้โลกเปรียบเสมือนที่นอนสำหรับพวกเจ้า และท้องฟ้าเปรียบเสมือนหลังคาและทรงประทานน้ำจากฟากฟ้าและทรงให้มันงอกเงยผุดผลออกมาเพื่อเป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเจ้า ดังนั้นพวกเจ้าอย่าได้ตั้งภาคีเคียงคู่กับพระองค์โดยที่พวกเจ้ารู้กันอยู่ พี่น้องผู้เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ทั้งหลายครับจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์เถิด และพึงรู้เถิดว่า มีคนจำนวนมากที่อ้างตนว่าเป็นมุสลิมแต่กลับต่อสู้คัดค้านกับหลักอะกีดะตุตเตาฮีดหลักการยืนยันเอกภาพของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พวกเขากลับเตือนผู้คนให้ระวังเตาฮีดและกล่าวว่าอย่าสร้างความแตกแยกในหมู่ผู้คนแค่เขาเป็นมุสลิมก็เพียงพอแล้วผู้คนมีอิสระในความเชื่อ และอื่นๆอีกมากมายราวกับว่าพวกเรานั้นคือกลุ่มชนที่ถูกปล่อยปละละเลยโดยไม่มีรอซูลลงมานำทางและไม่มีคัมภีร์ถูกประทานลงมาต่างคนต่างมีความคิดมีอะกีดะห์ของตนเอง ซึ่งคำพูดเช่นนี้ครับเป็นสิ่งที่เป็นเท็จอย่างแท้จริง และน่าเสียใจครับที่ผู้กล่าวคำเช่นนี้กลับเป็นบางคนที่อ้างตนว่าเป็นคนที่เรียกร้องสู่อิสลาม ดังนั้นจำเป็นต้องชี้แจงจำเป็นที่เราต้องรู้จักหลักความเชื่อที่ถูกต้องจำเป็นต้องศึกษาแม้ว่าจะอยู่ในรูปแบบของการสรุปก็ตาม พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านศรัทธาทั้งหลายครับ และหนึ่งในหายนะอันใหญ่หลวงคือสิ่งที่ถูกเผยแพร่ในสื่อในเว็บไซต์ในโลกอินเทอร์เน็ต คือสิ่งที่ถูกเผยแพร่จากโฆษณาชวนเชื่อที่เป็นเท็จ การโจมตีความเชื่อแห่งอัตเตาฮีดและการโจมตีบรรดาผู้ที่ยึดมั่นเตาฮีดและการโยนข้อสงสัยและเรื่องราวเหลวไหลใส่ผู้คนดังนั้นครับจงระวังจากสื่อต่างๆเหล่านี้และจงหลีกเลี่ยงมันจากบ้านของพวกท่าน จงให้มันอยู่ห่างไกลจากลูกหลานของพวกท่าน และจากสมาชิกในบ้านของพวกท่าน จงนำสื่อเหล่านี้ที่เผยแพร่ความชั่วเผยแพร่ชิริกเผยแพร่สิ่งที่เป็นอุตริกรรมและสิ่งที่ทำให้ผู้คนนั้นดูแคลนดูถูกซุนนะห์หรือเตาฮีดออกไปจากพวกท่าน และสิ่งเหล่านี้ครับยังได้ใส่ร้ายป้ายสีบรรดาผู้ที่ยึดมั่นในซุนนะห์บรรดาผู้ที่ยึดมั่นบนหลักเตาฮีดถูกต้องว่าเป็นพวกตักฟีรียีนคือพวกที่ชอบฮุกกลมว่าคนนั้นเป็นกาเฟรและบอกว่าพวกเขาเป็นหัวรุนแรงและอีกมากมายที่พวกเขากล่าวขานคนกลุ่มนี้ ดังนั้นครับจงระวังจากคนเหล่านี้เถิด พี่น้องผู้เป็นบ่าวของอัลเลาะห์ทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงหันกลับมาสนใจหลักความเชื่อของท่านโดยการศึกษาเรียนรู้การสอนและการปฏิบัติตาม การไปหานักไสยศาสตร์เป็นสิ่งหนึ่งที่บ่อนทำลายหลักความเชื่อหรือทำให้เป็นโมฆะ ซึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ผู้ใดที่ไปหานักทำนายและเชื่อในสิ่งที่เขากล่าว แน่นอนเขาก็ได้ปฏิเสธต่อสิ่งที่ถูกประทานลงมาแก่มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และผู้ใดที่ไปหานักทำนายแน่นอนเขาก็ได้ตั้งภาคี ดังนั้นครับจึงไม่เป็นที่อนุมัติให้ไปหาพวกนักไสยศาสตร์พวกที่เชื่อในเรื่องเหลวไหลและผู้ที่เรียกตนเองว่าเป็นผู้ที่รักษารุกยะห์ตามหลักชะรีอะห์ตามที่พวกเขากล่าว ซึ่งพวกเขาเป็นคนโกหกเป็นคนที่หลอกลวงที่แสวงหาผลประโยชน์จากศาสนาพวกเขาไม่รู้จักรุกยะห์ที่ถูกต้องตามหลักชะรีอะห์แต่พวกเขากลับทำให้ผู้คนนั้นสับสนและหลงไหล และผู้คนจำนวนมากครับเมื่อมีอาการเจ็บป่วยทางร่างกายก็จะไปหาคนเหล่านี้โดยที่ผู้คนไม่โดยที่ผู้คนนั้นไม่ได้รู้หลักความเชื่อของคนเหล่านั้นไม่รู้ว่าคนเหล่านั้นรักษาด้วยอะไร โอ้ผู้เป็นบ่าวของอัลเลาะห์ทั้งหลาย ผู้คนนั้นได้หนีจากโรคทางร่างกายไปสู่โรคทางความเชื่อเพราะการทำไสยศาสตร์และชิริกนั้นเป็นโรคในหลักความเชื่อ พวกเขาอ้างว่ากำลังรักษาเรือนร่างของผู้คนแต่ไม่ได้รักษาความเชื่อของผู้คน ดังนั้นจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์เถิดอ้วนบ่าวของอัลลอฮ์ทั้งหลาย จงรักษาหลักความเชื่อของพวกท่านเพราะมันคือทรัพย์สินที่สำคัญที่สุดของพวกท่าน มันคือรากฐานของศาสนาของพวกท่าน ดังนั้นจงยึดมั่นในเตาฮีดที่ถูกต้องและเรียนรู้เตาฮีดที่ถูกต้อง และจงระวังจากทุกๆการเรียกร้องการเชิญชวนที่ตรงข้ามกับหลักเตาฮีดหรือทำให้ผู้คนนั้นดูถูกดูแคลนว่าเตาฮีดนั้นไม่ใช่เรื่องที่สำคัญไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่อะไร แต่ท่านหลายพึงรู้ไว้เถิดว่าคำพูดที่ดีที่สุดนั้นคือคัมภีร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและแนวทางที่ประเสริฐที่สุดนั้นคือแนวทางท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และสิ่งที่ชั่วร้ายที่สุดคือสิ่งที่เป็นอุตริกรรมและทุกๆการอุตริกรรมนั้นคือความหลงผิดและพวกท่านทั้งหลายจงอยู่กับญะมาอะห์เพราะแท้จริงแล้วอัลลอฮ์นั้นจะทรงอยู่กับญะมาอะห์และผู้ใดก็ตามที่แยกตัวออกไปเขาได้แยกตัวออกไปสู่ไฟนรกบารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอาซีมวะนะฟะนาบิมาฟีฮิมินัลบยานิวะซิกริลฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัลอาซีมลีวะละกุมวะลิญะมีอิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม